สวัสดีครับ เมนูพิเศษของหมู่บ้านตาหลวงโดยเชฟ
ใหม่
เชฟเจี๊ยบนะครับผม เชฟเจี๊ยบครับ เมนูพิเศษเขาเรียกแมงอะไรครับเนี่ยเชฟ
อันนี้เป็นแมง ตุ๊กแตนนะครับ
มัน มันเป็นเมนูอะไรครับพิเศษพิสดารใช่ไหมครับ
มันเป็นอาหารชั้นหนึ่งสำหรับกับแกล้มนะครับ
อ๋อครับผม เดี๋ยววันนี้ผมขอลองหน่อยนะครับผมผมมาจากหม่อมถนัดแดกครับ
จัดไปเลยครับ นี่ครับนี่แมลง แมลงอะไรไม่รู้
แล้วมันกินได้หรอวะ
อันนี้มันเป็นแมลงใบไม้
ฮะ มันกินได้เหรอ
กินได้
ก็เชฟใหม่ด้วยครับผม เชฟใหม่กับเชฟเจี๊ยบครับ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาตอนเย็นของบ้านตาหลวง
ชาวชนบทนะครับ
ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับ ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับก็
มาตาม
เย็นมาก็ หากับข้าวกินกันครับผมเหล้าเลิกไม่มีกินนะครับ ใครโลกสวยอย่ามาดูนะ เหล้าไม่มีนะครับเหล้าไม่มี
เราหมดครับ
นี่ครับนั่งกันมีแต่คนดีๆไม่มีเหล้าเลย
ใครมีก็บริจาค
นี่ นี่ นี่เอก เหล้าไม่มีครับไม่มี
ก็ไม่แจ่มวะ มีแล้วไออยู่นี่
อ่า ไม่ใช่เหล้าไม่มีครับ
นี่ที่มือ
เฮ้ยมึงอย่ามาใส่กล้องดิเดี๋ยวโดนแบนนี่ฮะ อ่ะ เมนูพิเศษครับนำเสนอโดยเชฟเจี๊ยบ
เอาที่สองที่สองแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เรามากินโชว์กันนะครับผมโดย
ผมก็หลงหมู่บ้านสระหลวงอีกแหละ
โดยเชฟเจี๊ยบครับผมอ่าเจี๊ยบชิมโชว์นะครับผมเอาตัวไหนดีครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายตัว
ครับ แมง แมง
ไหนเนาะ
แมงกีซอน
อ้าวเฮ้ยมึงเอาตัวใหญ่หน่อยที่ เดี๋ยวดิอ๋อเอา กินกินกินเลยกินกินแบบอร่อยอร่อย
นี่แมงใหญ่
อ่ะนี่นะครับ กินแบบอร่อยอร่อยหน่อยสิมึงดูกินแล้วไม่น่าอร่อยเลยที่ผาย อ่ะเออ
เขาจ้างกินตัวละร้อยนะครับ
ครับผมเอา
ปกติปกติไม่ไม่กล้ากินเท่าไหร่ให้ร้อยนึงเลยกินครับ
เอากินกินโชว์ครับ
ดีครับดี
ไหนลองลองมั้งครับ ไหนลอง
โอ้โหไม่นี่นี่มันต้องมากินไม่ได้ไม่เค็ม
นี่ครับมาดูลุงต๋องกินโชว์ครับผม น้ำนั่นน้ำลายไหลอืมน่าสุดยอดครับ กินโชว์ยังไงไหมครับลุงต๋อง
ติดฝัน
อืมเอาใครใครใครจะมากินแมงไอ้นี่ก็บ้านลุงต๋องนะครับผม
ไม่ต้องมามีน้อยครับ
เอา เอาสวัสดีครับวันนี้เรามา ดูเมนูที่สองกันนะครับของ บ้านสระหลวงโดยเชฟกินนะครับวันนี้ มาเรามาดูกันเลยครับผมเรามาดูกันเลยเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนๆดูด้วยครับ
เมนูอยากแดกครับ
ครับผม
แดกได้ก็แดก
เดี๋ยววันนี้เชฟเจี๊ยบจะเอ่อโชว์โชว์
โชว์คนนะครับ
โชว์กินนะครับผม
อ้าวลูกสอง เอาดิ
เอาเจี๊ยบหนึ่งสองสาม
เอาไม่กล้ากิน
สมูทไปแล้วครับ
กินมาได้ดีกว่า
เร็วๆที่โอ้โห
ลงมานั่งเนี้ย
เอา สวัสดีครับ นี่นะครับ เมนูนี้นะครับ เอ่อผมจะบอกนะครับ เมื่อกี้นี่ผมได้ชิมไปหนึ่งคำ รสชาติที่ผมได้ครั้งแรกก็จะมีรสชาติเค็มเค็มนำนะครับผม เค็มนำนิดนึง รสชาติต่อไปก็เราจะไปเจอเปรี้ยวอีกหน่อยครับผม
อร่อยไหมเจ๊ใหม่อร่อยไหม
พอไปประจบกันมันก็
พูดเด้
ลงตัวครับ เมนูนี้
อร่อยไหม
ผมการันตีว่าลงตัว